สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ผมเดียวครับ
ครับผมพี่ครับยินดีต้อนรับสู่ Gear Talk ครับวันนี้ใหม่นี่เลย
วันนี้พีทเอานวัตกรรมอีกหนึ่งนวัตกรรมมานะครับ
จิ๋วเดียวนะครับเล็กนิดเดียว
อืม
แต่ว่ามันทำให้เราสามารถที่จะซ้อมกีตาร์ที่ไหนก็ได้ครับ
เขาเรียกว่าไปได้ทั้งโลก
ใช่นะครับ
อืมนั่นแหละ
ยกเว้นว่าแบตมันหมด
ใช่
แต่จริงๆ แบตมันใช้ได้นานครับ
ใช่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 ตัวนี้คืออะไรพีท
มันกินไฟไม่เยอะนะครับ มันคือ NUX นะครับ Mighty Plug MP2 หรือมันเป็นแอมป์ปลั๊ก
อ่า
ที่เป็นเทคโนโลยีล่าสุดแล้วกันเนาะ คือเราเคยคุ้นเคยกับพวกแอมป์ปลั๊กใช่ไหมครับที่เหมือนเป็นเสียบกับกีตาร์ปุ๊บ
ใช่ใช่
แล้วก็มีลำโพงในตัวซ้อมได้นะครับ
อืม
เสียงก็มีข้อจำกัดประมาณหนึ่งแต่ว่าใช้ได้ ตัวนี้ครับ
แต่อันนี้เขาเรียกว่าอะไรนะเขาลบขีดข้อจำกัดออกไปใช่ไหมพีทอืม
คิดใหม่ทำใหม่ ใช่ครับ ก็เขาเอาสิ่งที่เราคุ้นเคยในยุคปัจจุบันก็คือ Amp Simulation Amp Modeling
เดี๋ยวลองดูฟังก์ชันไหม
จริงๆก็คือบอกว่ามันคือ Amp Plug นั่นแหละ แต่เขารวมร่างเอาสิ่งที่เราคุ้นเคยคือ
อืม
Amp Simulation
ใช่
มี Amp Simulation อยู่ในนี้ครับ แล้วก็มี IR ด้วยครับ มี IR อยู่มี
อ่า
Amp 13 ตัว IR 20 ตัวครับ
อืม
และมีเอฟเฟกต์อีก 19 ชนิด ก็เรียกว่าเป็นเหมือน Multi Effect Amp Simulation ไกลๆนั่นแหละ แต่อยู่ในรูปร่างของ Amp Plug นะครับ ซึ่งการใช้งานเนี่ยก็แค่เราเอาหัวแจ็คมันตรงนี้เนี่ยเสียบเข้าที่กีตาร์เรานะครับ
เสียบเข้ากีตาร์ใช่ไหม
แล้วก็ปรับแต่งเสียงผ่านแอปได้นะครับ
อืม
จากนั้นเราก็เอาหูฟังเราเสียบตรงนี้ครับ แล้วก็เข้าหูไปเลย มันจะเป็นแอมป์ปลั๊กแบบเวอร์ชัน headphone นะครับ
ก็วิธีการทำงานอย่างที่พี่บอกไปเมื่อกี้นั่นคือว่าถ้าเกิดต่อผ่านบลูทูธใช่ไหมครับเข้าโทรศัพท์เนี่ยเดี๋ยวเราจะทำให้ดูในนั้นก็จะมีวิธีการปรับทั้ง
ใช่
EQ อะไรครบทุกอย่างเลยอืม
ใช่ใช่ ใช่นะครับ แล้วก็ นอกจากนั้นมันยังทำหน้าที่เป็น audio interface ได้ด้วยครับ มี USB นะครับ เสียบเป็น micro USB เนี่ยเข้าคอมใช้เป็น interface ได้เลยนะครับ
บันทึกเสียงได้เลย แล้วก็นี่กล่องัมัน
อ นนี้กล่องมันนะสวยงาม
นะ น่ารักแล้วก็มีนี่เขามีอันนี้แถม
ให้สายมานะครับ ก็ให้สาย USB มาอันหนึ่ง
ไปลองเลยไหม
เนาะอ่ะไปลองกันดีกว่าครับ setup เรียบร้อยนะครับ ตอนนี้ก็คือเอาตัว Mighty Amp นะครับ เสียบเข้าที่กีตาร์นะครับ แล้วก็ผมใช้สายเป็น TRS หัวเล็กนะครับ1ส่วน8นิ้วเนี่ย เสียบเข้าไปที่ interface ของเราเพื่อให้ได้ฟังเสียงกันนะครับ ก็เหมือนจะเป็นเสียงที่เหมือนกับเราใช้หูฟังเสียบเลยนะครับ ทีนี้ผมก็โหลดแอป ตัว Mighty Amp ของ NUX มาเหมือนเดิมนะครับ จัดการจับคู่มาเรียบร้อยแล้ว พอเข้ามาเนี่ยเลือกโหมดให้เป็นกีตาร์นะครับ มันจะเลือกโหมดได้ระหว่างกีตาร์กับเบสครับพอเลือกโหมดเป็นกีตาร์ปุ๊บเนี่ย เราจะเห็นว่ามันมีทั้งหมด 4 Channel ด้วยกันนะครับ คือ Clean Overdrive Distortion แล้วก็ Acoustic Guitar Simulation นะครับ เดี๋ยวลองไล่ไปทีละ Channel เลยแล้วกันครับ เริ่มที่ Channel Clean ก่อนนะครับ อันนี้เป็นเสียงที่ preset เขาปรับมาให้นะครับ เป็นประมาณนี้ครับ ทีนี้ดูในส่วนของแอมนะครับ มีให้เลือก 3 ตัวนะครับ คือ Twin Verb นะครับ ก็น่าจะเป็น Twin Reverb นะครับ เมื่อกี้เป็นเสียงของ Twin Reverb ลองเปลี่ยนเป็น JC 120 นะครับ น่าจะเป็นตัว Jazz Chorus ของ Roland แล้วก็มีเป็น Tweed Deluxe นะครับ ผมก็ใช้ Twin Reverb แล้วกันนะครับ ทีนี้ มันจะมีในส่วนของ IR นะครับ ตอนนี้เนี่ย IR มันเป็น TR 212ก็น่าจะเป็นตัว IR ของดอกลำโพงของ Twin Reverb นะครับ เราก็ลองเปลี่ยนได้นะครับ มีJC 120 นะครับ ลองเปลี่ยน IR ดู ลองเปลี่ยนเป็น DR 112นะครับ ก็มีให้เลือกพอสมควรเลยนะครับ ผมกลับมาที่ TR 212นะครับ ทีนี้มาดูส่วนอันอื่นบ้างนะครับ ในส่วนของ Effect นะครับ ตอนนี้เนี่ยเขาจะเซตมาเป็น Touch Wah ไว้นะครับ ซึ่งเราเลือกเป็นอย่างอื่นก็ได้นะครับ เป็น Univibe นะครับ นะครับ มีเป็น Fuzz นะครับ มีเป็น TS Drive นะครับ น่าจะเป็น Tube Screamer นะครับมีในส่วนของพวก modulation นะครับ ก็เปิดมาอันนี้เป็น Phaser นะครับ เป็น Chorus มี ST Chorus น่าจะเป็น Stereo Chorus นะครับ ก็มี Delay นะครับ ซึ่ง tap Tempo ได้ อันนี้เป็น Analog Delay Delay ก็มีให้เลือกอยู่ 4 แบบนะครับ ลองเป็น Tape Echo แล้วก็ Reverb นะครับ ที่เปิดมาตอนแรกนี่เป็น plate ก็มีให้เลือกนะครับ Room Hall Plate Spring นะครับ ลองเป็น Spring ดูนะครับ เหลือปิด modulation กับ Delay ไปนะครับเหลือ reverb เดียว ทีนี้ถ้าเราชอบแล้วเราสามารถเซฟได้เลยนะครับ เซฟไว้มันก็จะอยู่ใน Channel ที่เราปรับแต่งไว้เมื่อกี้นะครับ ตอนนี้ Channel Clean ก็จะเป็นเสียงที่ปรับไว้เมื่อกี้แล้ว ทีนี้ลองดู Channel อื่นกันบ้างนะครับ มี Channel ที่เป็น Overdrive นะครับ เขาจะมีเปิด Noise Gate มาให้เลยนะครับ แล้วก็มี Effect Boost เปิดมาให้ เดี๋ยวผมลองปิด Boost ไปก่อนนะครับ แล้วก็ฟังแค่แอมกับตัว IR แล้วก็มี Reverb เป็น Spring อยู่นะครับ แอมตอนนี้เป็น Plexi นะครับ มีตัว Top Boost 30 นะครับ แล้วก็มีเป็น Lead 100ผมจะถูกหูกับตัว Plexi ที่สุดนะครับ เราเป็น เกณฑ์ขึ้นมาหน่อย ในส่วนของ IR นะครับ ตอนนี้มันเป็น GB412 น่าจะเป็นพวกประมาณของแอมอังกฤษนะครับ เดี๋ยวลองเปลี่ยนดู ลองเป็น V412 บ้าง เข้าใจว่าเป็น Vintage 30 แล้วก็ลองเปิดพวก booster ขึ้นมานะครับ ผมอาจจะลองใช้ตัวTS Drive Boost ไว้หน่อย ลองเติม Delay เข้าไป นะครับ อันนี้ก็เป็น Channel ของ Overdrive นะครับ มาดูที่ Channel Distortion กันมานะครับ แอมเนี่ย ตอนนี้ที่เขา preset ให้มาเนี่ยเป็น Rec ทีนี้มันมีให้เราเลือกอีก 2 ตัวนะครับ เป็น Fireman เข้าใจว่าเป็น Friedman นะครับ และอีกตัวเนี่ยเป็น DIE VH4 นะครับ ก็น่าจะเป็น Diezel VH ก็อันนี้แล้วแต่ชอบเลยส่วนผมก็ขอเป็น Fireman ไปแล้วกันนะครับ ก็ตัว cab ตอนนี้ก็เป็น V412 นะครับลองดูว่าเขามี cab อื่นอะไรอีกไหมมี V1960 เดี๋ยวลอง sound ก็แตกต่างไปเลยนะครับลองมาเป็น GB412 กลับมาเป็น V4 ก็ high gain สะใจนะครับสุดท้ายใน Channel Acoustic Simulation นะครับเดี๋ยวลองฟังดูนะครับอันนี้เป็น preset ที่เขาให้มา แอมที่มีให้เลือกมาเนี่ยจะมี Optima แล้วก็ Stateman นะครับอันนี้เป็น Stateman กลับมาเป็น Optima นะครับ แล้วก็ในส่วนของ IR นะครับก็จะมี IR ที่เข้าใจว่าเป็น จำลองเสียง ตัวกีตาร์โปร่งที่เราจะใช้นะครับอย่างอันนี้เป็น G H Bird เนี่ยน่าจะเป็น Gibson Hummingbird นะครับ ก็มีอย่างเป็น MD 45น่าจะเป็น Martin D 45นะครับ นะครับก็มีให้เลือกเยอะเหมือนกันนะครับเป็น J200 นะครับ ก็เอฟเฟกก็จะมี modulation ก็มีใช้ได้เหมือนกับ channel อื่นๆนะครับ Delay ก็เช่นกันนะครับ Reverb เช่นกันนะครับ
ก็นี่ก็คือ Mighty Plug นะครับ MP2 นะครับพีทลองแล้วพีทเป็นไงบ้าง
ครับผม ถ้า ก็สนุกดีผมว่าสะดวกดีนะครับก็ค่อนข้างสะดวกเลยนะครับถ้าท่านผู้ชมสนใจนะครับพี่เดียว
นะ ไปแล้วครับ Music Entrance นะครับก็ทดลองดู
ครับลองไปติดต่อทดลองกันดูนะครับยังไงวันนี้เราลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ